อะไรนะ
พร้อมค่ะหนึ่งสองสามค่ะ หนึ่งสองสามค่ะ
ที่พันปีหลวงทั้งหมด ขอรายงานวัตถุประสงค์ ในการดำเนินการอบรมเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์บอนสีดังนี้ ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีนโยบายมีสภาพภูมิอากาศและอุณหภูมิที่เหมาะสม โดยวิทยากรผู้ทรงความรู้จากศูนย์การศึกษาพัฒนา 34 ท่าน เพื่อสืบสานรักษาต่อยอด
พิกุลทอง หัวหน้าคณะทำงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ บอนสี ที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนอื่นต้องขออภัยคือเรื่องโรคของโรคโควิด -19 มันก็เลยเข้าที่กับผม ผมเพิ่งมารับหน้าที่แล้วก็ เราทำงานทุกอย่าง ปริมาณ ผมไม่ต้องการจำนวนยอดคน ว่าการมาอบรมครั้งนี้น่าจะเป็น ที่ดามของการเลี้ยงเขาเรียกว่าเพาะเลี้ยงและการขยายพันธุ์ของบอนสี เราก็เลย แก้ปัญหาที่อินพุตก่อนตรงที่ว่า ต่อคนที่มีใจรักและมีอย่างก็น่าจะฝากไปที่ท่านวิทยากรด้วยเหมือนกันว่าจะทำให้ ผมเชื่อในขีดความสามารถของผมว่าเราก็จะรู้ระดับของตัวเราเอง ว่าเราน่าจะอยู่ในระดับกำลังที่สำคัญ ในการพัฒนา ชาติกับแผ่นดิน ให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป เราไม่ใช่เก่งเฉพาะทฤษฎีแต่ปฏิบัติ แค่จำก็ไปไม่รอด เอาเป็นว่า ผลกระทบสำหรับคนไทยทั้งหมด ไม่ได้แยก ถ้าท่านไม่ได้แยก ตอนที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เหลือไม่ทัน ตอนที่เป็นคำที่ตรัสว่าเนี่ยเมื่อวันที่ ปีไม่แล้ว
เพราะเราเอาชมรมคนที่เขาเลี้ยงอะไรมาร่วม
ไม่เดี๋ยวเราค่อยพูดกันอีกที
แต่ความรู้ไปเรื่อย
ไม่ผม มองว่าทุกอย่างที่เรานั่งพูด อะไรเพราะว่าผู้ว่ายังจัดงานกาชาดได้เลย เอาจริงผู้ว่าก็จัดงานกาชาดได้เลยบอนสีก็นั่งประกวดได้เดี๋ยวท่านจะแบบ
เนี่ยด้วยความที่เรามีหลายหน่วยงาน
ต้นนี้ก็คือว่าทาปูนแดงครับ
อันนี้ต้นแม่ ปูนแดงเพื่อเป็นเชื้อโรค
ปิดแผลใช่ครับกันเชื้อโรคเข้าตั้งไว้แห้งแล้วก็ไปปลูกต่อได้เลย ซึ่งหัวนี้เราก็ผ่าต่อได้
กันเชื้อโรคแล้วไม่คือ
ตัวนี้แค่นี้เอง เนี่ยครับได้แล้วแล้วก็ล้างน้ำ ล้างให้ยางเขาหาย
โอเคชนครับได้เอาได้ แล้วก็นี่แหละ ต้องเป็น
วนไปทุกปีทุกปีซึ่งตอนนี้พอที่เริ่มมาคือจะเป็น กลุ่มที่เข้ามาวันนี้คือผมรับไว้เป็นเป้าด้วยแล้วซึ่งเป้าหมายหลักในการ
ถึงไหนแล้วไม่ เนี่ย แต่ขอให้ เมื่อแก้แล้วมันก็อย่างน้อยก็เหลือ ปัญหาเหลือครึ่งทางแล้ว เชื่อผมว่า นี่เอาละว่ามันเด็ด นี่ก็เหมือนกัน มีใช่ไหมมีเคยเจอกันไหมเหรอที่เป็นโอกาสเดียวกัน โอกาสที่ได้อะไรจะบอกว่าอะไรไหม พระองค์ท่านเหนื่อยกับพวกเรามาเยอะแล้ว ใช้คำว่าพระองค์ท่านเหนื่อยกับพวกเรามาเยอะแล้วเราเนี่ยไม่ได้เหนื่อย
1 2 3ค่ะ
เรือนลงแล้ว ใช่ไหมลงเรือนนะลงเรือนเลี้ยงแล้วแต่ละที่แล้วครับแต่ละคณะทำงานแล้วอย่างน้อยก็ ลงเรือนละดึงลงอยู่แล้ว ทีนี้ไอ้ความรู้ ของแต่ละคนที่นำไปสู่การมันอย่าเป็นเรื่องของการสร้างภาพนะ ถ้าสร้างภาพเราจะไม่ได้อะไรอีกต่อไปแล้วเราก็จะย่ำอยู่กับที่อยู่อย่างเงี้ย ครูเรามี อาจารย์วิชาการมี